โอเคครับ ก็มา อี พี สอง กันต่อนะครับ ใน อี พี สอง นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดเกี่ยวเรื่องของเจ้าตัวเครื่องมือนะครับ ที่เราใช้ในการ dev ก็อย่างแรกคือ วี เอส Code นะนะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือหลัก ส่วนมากจะพลาดกันตรงนี้เวลาเรา new project กันนะครับ คือที่ตรงเมนูไฟล์นะครับ จะลืมติ๊กคำว่า auto save โอเคไหมครับ แล้วก็ถัดมานะครับ ก็เขาเรียกว่าผมเป็นเครื่อง Mac เวลาผมเข้า preference เนี่ย ผมจะไม่สามารถเข้าจากตรงบริเวณนี้ได้นะ เครื่อง Mac เนี่ยมันจะ preference เนี่ยมันอยู่ในนี้นะครับ อ่า โอเคป่ะ แล้วก็ setting ถ้าเครื่อง Windows เนี่ยเวลาบอกไป setting เนี่ยมันอยู่ที่เมนูไฟล์ แล้วก็ setting อยู่แถวๆนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็เอาละนะครับ คราวนี้สิ่งแรกก่อนก็คือเรามันจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของเขาเรียกเปลี่ยนธีมนะฮะ บางคนชอบธีมที่เป็นธีมสีอื่นๆนะครับ เราก็สามารถนี่มาที่ preference นะครับ แล้วก็เปลี่ยนธีม color เป็นธีมสีขาวอะไรก็ได้ที่สบายใจนะครับ โอเคไหมนะครับผมเองผมขออนุญาตเป็นธีม default คือเป็น dark นะครับ ถัดมา extension ที่เราต้องใช้นะครับ อ่า ก็มีอะไรบ้างนะครับ extension นะครับ ก็ที่ผมคิดว่าต้องใช้นะครับ ก็จะมีเจ้าตัว อ่า ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือเป็น Weather นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น Weather จะเป็น อ่า ของ Vue สาม นะครับ ก็แนะนำให้ลง Weather ด้วยนะครับ ตรงนี้ไปก่อนนะครับ อ่า ตัวนี้ลงไปนะนะครับ Weather ถัดมาก็คือเจ้าตัว Prettier นะครับ อันนี้คือเอาไว้ทำการเขาเรียกว่าจัด format source code นะครับ ทำการลงไปด้วยนะครับ ถัดมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของเจ้าตัว color นะครับ highlight นะครับ color highlight นะครับ เอาไว้ทำการโชว์รหัสสีนะครับ ถัดมาต่อนะครับ ก็จะเป็น วี เอส Code นะครับ แล้วก็ขีดไอคอน อันนี้จะเป็นพวกตัวไอคอน เมื่อลงตัวนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งอะไรบางอย่างขึ้นมานะครับ ให้เราทำการตั้งค่าไอคอน เราก็เลือกตัวเป็น วี เอส Code Icon เดี๋ยวถ้าเกิดบางคนลืมเลือกนะครับ ก็มาจะสังเกตว่าไอคอนเนี่ยมันจะไม่เหมือนผมนะครับ มันจะคนละธีมกับผม ซึ่งในกรณีเนี่ยเราก็สามารถจะทำการกลับไปเซตธีมได้โดยการไปที่ preference นะครับ แล้วก็ไฟล์ไอคอนธีม แล้วก็เลือกเป็น วี เอส Code Icon นะครับ ถัดมาต่อครับที่เราต้องใช้นะครับ ก็จะมีตัว path นะครับ IntelliSense นะครับ อันนี้ผมก็จะลงตัวนี้เหมือนกันนะครับ path IntelliSense นะครับ เอาละผมคิดว่าเอาหลักๆแค่นี้ก่อนนะครับ ที่อยากจะให้ลงนะครับ เอาละถัดมาต่อนะครับ ในเคสนี้ผมก็เขาเรียกว่าจริงๆเนี่ยผมมีตัวเวิร์กช็อปนะครับ ที่ผมใช้สอนเป็นตัวเต็มนะนี่หลักไปคอร์สเต็ม เดี๋ยวขออนุญาตดูนะว่าผมมีลืมพูดนะครับ ส่วนของ extension ตัวไหนอีกหรือเปล่านะครับขออนุญาตดู readme นะครับ โอเคนะครับ extension readme นะครับปึ๊บ อันนี้ บางทีมันมีหลายตัวนะครับ เผื่อว่าผมมีเขาเรียกว่า extension บางตัวที่ยังไม่ได้พูดถึงนะครับ อันนี้จะเป็น snippet นะครับ โอเค อยากดูอีกหนึ่งนะครับ extension มีไหม น่าจะไม่มีนะครับ น่าจะ หลักๆ น่าจะมาใน extension นะครับ อันนี้ผมไม่มี note extension อะไรพิเศษเอาไว้ของ Vue นะครับ Vue นี่ extension ไม่ค่อยได้เยอะอะไรมากมายนะครับ จะไม่เหมือนพวก React นะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรนั้นปิดไปก่อน อ่า คราวนี้ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เราจะมาทำการเขาเรียกว่า config เรื่องการจัด format สักนิดหนึ่งนะครับ อ่า ก็เราลง extension ลง extension lens เสร็จละนะครับ เราจะมาทำการจัด format source code นิดหนึ่ง วิธีการจัด format เราจะต้องเริ่มต้นในการไปที่ไฟล์นะครับ ที่เป็น app นะครับ .vue ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดนะครับของ ตัวที่มัน generate ให้จะเป็น Vue สามนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ตรงนี้ผมกด command ลบนะครับ เพื่อทำการย่อฟอนต์นิดนึง แล้วก็ทำการเขาเรียกว่าขยับไปด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เปิดเบราว์เซอร์นะครับ ตัวนี้ก็ เขาเรียกว่า มาด้านขวา แล้วก็ผมขออนุญาต run โปรเจกต์ก่อนนะครับ ผมจะกด command B นะครับ จะเป็นการซ่อน sidebar command B นะครับ ผมย้ำว่า command ผมที่เรียกว่า control นะครับ command B boy ซ่อน sidebar แล้วก็ผมจะทำการนะครับ run เจ้าตัว ผมกดอันนี้เพิ่มอีก terminal หนึ่ง แล้วก็จะทำการ run นะครับ อันนี้จะ run อยู่ที่พอร์ต สามพัน นะครับ ก็ปุ๊บปุ๊บ เอาละขึ้นมาละ ในเบื้องต้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราจะเขาเรียกว่าทำการ อลองแก้ไขโค้ดหน้านี้ดูนะครับ ผมจะเห็นคำว่า view แล้วก็ view บวกเนอะนะครับเอาละ with นะครับ ไม่ใช่ with with บวกตรงนี้ ผมจะลองแก้คำพูดตรงนี้เป็นคำว่า code mobile save นะครับปุ๊บอ่าจะเห็นว่ามัน hot reload ทำอัตโนมัติเลยเห็นไหมนะครับ คราวนี้ในเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็ ผมจะทำการเขาเรียกว่าลองเคาะ space นิดหนึ่งนะครับ แล้วผมก็ทำการ save คุณจะเห็นว่าทันทีที่ผม save เนี่ย มันจะทำการจัด format อัตโนมัตินะครับอ่าแต่ถ้าเกิดพวกเราเนี่ยไม่ยอมจัด format ให้นะครับอ่าก็เราสามารถ force มันจัดได้ในการกด command นะครับ shift P ถ้าเป็นเครื่อง Windows คือ control shift P นะครับ P Poland นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า format มันจะมีคำว่า format document นะ enter คนไหนที่ยังไม่เคยจัด format ขึ้นมานะครับ มันจะมีเด้งเป็นลักษณะเหมือนตัวเลือกว่าจะจัด format ด้วยอะไร ให้เลือกเจ้าตัวที่ชื่อ prettier หลังนั้นเราจะเห็นว่ามันจะจัด format ให้ คราวนี้เวลาทำงานจริงๆในองค์กรเนี่ยเราไม่มานั่งแบบจัด format กันแบบ โดยการ พิมพ์นี้ทุกครั้งเราอยากให้มัน auto คือทุกครั้งที่เราเซฟเนี่ยให้มันจัด format ให้ทุกครั้ง ตรงนี้เราสามารถทำได้นะครับโดยการมาที่ตรงนี้แล้วก็สร้างนะครับโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า .vscode ถ้ามันไม่สร้างให้เรานะครับ แต่ถ้าเกิดมันสร้างให้เราก็โอเคถ้าเกิดไม่สร้างเราทำการสร้างมันขึ้นมานะครับ สร้างโฟลเดอร์โฟลเดอร์เนี่ยต้องเป็นชื่อตามนี้เป๊ะๆนะครับ วิธีการสร้างโฟลเดอร์ผมขออนุญาต backup extension ไว้ก่อนแล้วกันทำให้ดูนะครับ จริงขี้เกียจอะนะครับ ผมผมให้คุณสร้างเองดีกว่า ย้ำว่ากดปุ่มเนี่ยเพื่อสร้างโฟลเดอร์ วี เอส Code ขึ้นมาสร้างแบบเลเวลเดียวกับผมเนี่ยนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่า แต่ถ้าเกิดมีอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรนะครับ ถ้ามีอยู่แล้วก็ไม่ไปสร้างเพื่อ ตัวเล็กตัวใหญ่มีผลนะครับ ต้องมี dot ข้างหน้านะครับหลังนั้นให้ทำการสร้างไฟล์ใหม่ไฟล์หนึ่งชื่อว่า setting นะครับ มี s นะครับ .json ย้ำว่าต้องมี s นะครับสำคัญมากเลยนะครับ ทำการใส่เครื่องหมายปีกาเปิดนะครับ แล้วก็พิมพ์ double quote ครับ พิมพ์คำว่า format on save นะแล้วก็ enter เลยครับ พิมพ์แบบประมาณเหมือนล่อๆ มันแค่นั้นแหละครับ default มันจะเป็น false นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น true อันนี้จะเป็นการบอกว่าทุกครั้งที่เราทำการกด command S หรือ control S หรือ save นะครับ มันทำการจัด format ให้อัตโนมัติ คราวนี้เวลาเราทำการ switch ไฟล์เป็นไฟล์เนี่ย ชีวิตจริงเราจะไม่ใช้เมาส์นะครับ ชีวิตจริงเราใช้การกด command แล้วก็ P Poland พูดง่ายๆคือเป็นลักษณะ quick search นะครับแล้วอยากไปไฟล์ไหนก็พิมพ์นะครับซึ่งในคอร์สเนี่ยเวลาผมเปลี่ยนไฟล์เนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ใช้เมาส์ก็จะเป็น command P แล้วก็พิมพ์อย่างนี้นะครับเราอาจจะต้องสังเกตชื่อไฟล์จากบริเวณด้านบนตรงนี้นะครับ เอาละนะครับ ในเคสนี้ผมทำเสร็จละ ทุกคนก็ลองทดสอบดูในการเขาเรียกว่าเคาะ space ตรงนี้ดูนะครับอลองเซฟดู คุณจะเห็นว่าทุกครั้งที่คุณเซฟเนี่ยมันจะทำการ auto reformat ให้นะครับ อันนี้ก็ จะเป็นการเตรียมเครื่องมือให้พร้อมแล้วกัน เอาล่ะ ในคลิปนี้คงเท่านี้ก่อนละกันสำหรับเตรียมเครื่องมือ คลิปหน้าเราคงจะเริ่มมาเขียนเจ้าตัววิวกันละ เอาล่ะ คลิปนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ